สวัสดีครับ winyou sale Online Trade Export ครับแอดมินแกนเป็นชิปครับ ตอนนี้เครื่องปรินเตอร์ ปริ้นไม่ออกครับ สั่งมือถือปริ้นก็ไม่ออกครับ ยังไงก็ไม่ออก เกิดเนื่องจากรหัส p ศูนย์ แปด ของเครื่อง Canon G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ G สองพันสิบ ก็ จะ ขึ้นรหัสเดียวกันนะครับ คราวนี้ เกิดจากอะไร เกิดจาก ซับหมึกเต็มนะครับ ซับหมึกของเครื่องเต็ม เดี๋ยวเราจะไปแก้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้เครื่องให้ใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องกด ให้ถูกต้องนะครับ ข้อควรระวังคือห้ามกดผิดเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดผิดเครื่องจะล็อก ROM นะครับ เราต้องไป flash ROM ใหม่นะครับ จะยุ่งยากกันอีกนะครับ ก่อน คราวนี้เราทำอะไรก่อน คือกดปุ่ม power ปิดตรงนี้ครับ ปิดก่อนเลย อ่า ปิดเครื่องก่อนนะครับ วิธีการคือ กด คีมล็อกตรงนี้ไว้หนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่ม power เสร็จ แล้วก็มากดปุ่ม ตรงนี้ครับ reset แดงๆนี่ กด power ค้างไว้หน่อยครับ แล้วก็กด reset เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน นี่คือวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กด นะครับ กดคีมล็อกไว้หนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่ม power แล้วปล่อย แล้วกด reset หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยพร้อมกันครับ อ่า เครื่องทำงานแล้วครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อีกหลายขั้นตอน กดเมื่อไฟเขียวติด เสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ reset หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดปุ่ม power ครับ รอเครื่องทำงานแป๊บนึงครับ เนี่ย ตลับหมึกก็จะวิ่งไปวิ่งมาตรงซับหมึกนะครับ เครื่องจะเคลียร์กระดาษนะครับ หนึ่งแผ่น มานะครับ นี่ขึ้นเลข ศูนย์ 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 นะครับ ทีนี้ กดปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ reset สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วกดปุ่ม power ครับ อันนี้จะปริ้นมาแล้วครับ ปริ้นใบรายงานออกมาครับ อ่า ปริ้นใบรายงานออกมา เราจะมาดู นะครับ ปริ้นใบรายแสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้หมึกไม่เต็มนะครับ อาจจะขาดแหว่งหายไปบ้างนะครับ เมื่อกดปุ่ม อ่าไม่ชัด power ปุ๊บ มันจะดึงกระดาษลงมานิดเดียวครับ นี่นิดเดียวเห็นไหม ทีนี้เราก็เปิดเครื่องตรงนี้ครับ ปกติเห็นไหมไฟไม่ขึ้นนะ กดเปิดเครื่องนะไฟขึ้นแล้วนะครับ ก็จะดึงกระดาษลงมานิดนึง แล้วก็ไหลลงมาเลยนะครับ พอมันดึงกระดาษมา เครื่องปริ้นก็จะใช้งานได้ปกติครับ พี ศูนย์ แปด เราก็จะหายไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ปริ้นได้ปกติ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมฝาก กด ไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับสำหรับคลิปดีๆนี้นะครับ ท่านใดอยู่ TikTok ก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วินเซลตลาดไลน์เทสเอพอร์ตแอดมินใจเพนคิดครับ สวัสดีครับ